สวัสดีครับ ผมมาเที่ยวที่ คลอง 9 อีกครั้งหนึ่ง เขตหนองเสือ ปทุมธานีนี่เองครับ ที่ผมเห็นถ่ายเรือมาเมื่อกี้คือผมข้ามเรือมา <laughs> วันนี้ผมมาคนเดียวครับไม่มีทีมงานมาเลย ผมก็เลยจำเป็นต้องมาถ่ายทำคนเดียว ถ้ามีน้องมาด้วยก็อาจจะ ถ่ายทำตั้งแต่เริ่มต้น เห็นไหมครับปลูกเดือนวันนี้ผมมาวันที่23มกราคมนะครับ ช่วงนี้ผมทำทริปทีๆเลยเมื่อวานนี้ ผมยังอยู่ที่กาฬสินธุ์อยู่เลยนะครับวันนี้ผมมาปทุมธานีละ ดูลักษณะทรงต้นของกาฬสินธุ์กับของปทุมธานี ไม่ได้ต่างกันเลยครับ ของกาฬสินธุ์เมื่อวานนี้พี่เขาสวนตายายเขาปลูกโชว์เขาก็เลยปล่อยให้ดอกค่อนข้างบานมาก แต่วันนี้ครับ ผมมาที่สวนของป้าสังเวียนเนี่ย คุณป้าเขาปลูกเพื่อตัดดอกจำหน่ายนะครับ เนี่ยครับปลูก ตรงนี้ประมาณ 2,500 ต้น ล่องยาวไปถึงนู่นเลยเป็นร่องน้ำ รดน้ำด้วยระบบเรือ เรือพ่นเข้าข้างเลย สังเกตดอกครับโอ้โห ชื่นใจขนาดความสูงประมาณเอวผมนะครับตอนนี้ประมาณเอวผม เพิ่งจะตัดไปรอบที่2เท่านั้นเองนะครับ นี่ออกทันตรุษจีนพอดีตรุษจีนวันที่29นี้นะครับ วันจ่ายวันที่28เดี๋ยวแม่เขาจะตัดวันที่26 27นี่2วัน สวยมาก วันนี้ก็ตัดนี่ขนาดตัดไปแล้วนะครับเนี่ย นี่ตัดไปแล้วนะครับตัดเล็มไปบ้างแล้วนะครับเพราะว่า แม่เขาทำกันอยู่แค่2คนตายาย ดูดอกครับโอ้โหดูเทียบกับฝ่ามือผม มัน สวยมากนี่แม่เขาบอกยิ่งเดินลึกเข้าไปยิ่งใหญ่ ระบบนิเวศนี้ที่ของแม่นี่เขาดี ดินเนี่ยไม่ได้เขาไม่ได้ไถเลยนะครับใช้แต่ <coughs> รถพรวนดินขนาดเล็กเท่านั้นเองแต่ว่าดินเขานุ่มที่ผมเดินเนี่ยดินเขานุ่มมากเนื่องจากเขาไถคลาดบ่อยเห็นไหมครับ แปลงอยู่ถัดทางนู้นคือแม่เขาเตรียมแปลงไว้เตรียมแปลงใหม่ละตรงนู้นนะครับ วันนี้ผมมาส่งต้นก็ 2,500 ต้นเหมือนเดิมเนี่ยครับ8ถาดวันนี้ผมมาส่ง ตรงนู้นเขาเตรียมดินนู่นนะครับ ไกลๆนู่นนะครับไม่ใช่ตรงนี้นะครับ สุดนู่นเลยหว่านปูนขาวไว้แล้วโรยขี้ไก่ลอยหว่านปูนขาวย่าง <coughs> โทษทีครับทำตามที่ผมแนะนำทุกอย่างเลย เพียงแต่ขั้นตอนของคุณพ่อเขาเนี่ยจะดัดแปลงจากที่ผมทำไปคือเขาทำมา ประมาณ10ชุดแล้วนะครับความชำนาญต่างๆนี่มีครบหมดแล้ว นี่ครับ คุณพ่อเขาถึงตะข่ายด้วย ถึงตะข่ายสองชั้นเห็นไหมครับเนี่ย นี่ถึงตะข่ายชั้นที่หนึ่งท่านมองชัดๆนะครับ อันนี้คือ N นะครับ อันนี้ขึงตะข่ายชั้นที่สองความละเอียดการทำงานนี่คุณพ่อเขาชั้นหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้นมันจะไม่ล้มไม่โยไม่เยนะครับ นี่ ปลูกมา <coughs> แถวคู่สองแถว เท่ากับสี่แถวนะครับ สี่แถวเพราะเขาปลูกแถวคู่ ทางเดินมันเหมือนจะแคบๆแต่จริงๆแล้วก็พอดี เนื่องจากทรงต้นก็ดีพ่อก็เลย ทำขึงเชือกขึงตะข่ายค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเกิดไม่ขึงเชือกขึงตะข่ายนี่ล้นต้นโยหากันนี่เดินไม่ได้เลย ต้นดอกกลมแน่นใหญ่สวยมาก ผมบอกกันเลยว่าส่วนนี้ผมให้อันดับหนึ่งเลย ถึงแม้จะปลูกไม่มากนะครับ แต่ความสวยนี่ผมให้คะแนนเต็ม10นะครับ เมื่อวานที่ผมไปที่สวนตายายผมว่าสวยแล้วนะครับ มาเจอที่นี่ผมบอกโอ้โหอลังการงานสร้าง หนึ่งต้นนะครับ อย่างน้อยต้องมีถึง10ดอก ที่จะเตรียมตัวที่จะได้ตัดนะครับ ที่จะได้ตัดนะครับ ไม่เกี่ยวกับตุ่มพวกนี้นะ เอาต้นที่กำลังจะได้ตัดดอกนะครับ วันเนี่ยแม่เขาจะตัดวันที่26 27เนี่ยคือสองคนตายายเขาตัด วันเดียวไม่เสร็จครับ ต้องตัด2วัน ผมถึงบอกว่าตัด26กับ27หรือบางทีอาจจะ25นี่แม่เขาจะเริ่มเล็มแล้วแม่เขาบอก เพราะเดี๋ยวไม่ทันลูกค้าดูสิครับ นี่โตยังไม่เต็มที่นะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก ไซส์25บึ้มๆเลยครับที่นี่สวยมาก สูตรปุ๋ยที่แม่ใช้เนี่ยก็คือสูตรที่ผมแนะนำเลย ใช้แค่15 15 15เท่านั้นเอง ยาบำรุงสูตร1สูตร2ที่เราใช้กันอยู่ประจำแม่ก็ไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยนะครับ เริ่มต้นก็ฉีดเพียว1แคลเซียมโบรอนเมอร์แผนแค่นั้น พอเริ่มติดดอกก็เพิ่มโกโฟเพียว2เฟตามีน ยาที่ผมไล่ให้ฟังเนี่ยครับ เป็นยาสูตรของเกษตรล่ำซำเลย ไม่มีอย่างอื่นปน ภูมิประเทศได้เปรียบ หนึ่งคือรอบข้างไม่มีสวนใครทำอะไรของเราคนเดียวสองบ่อน้ำ น้ำนี่ปลาเยอะมากนะครับ ปลาเยอะมาก โยนเศษอะไรลงไปนี่ปลาตะครุบทันที น้ำปลาเยอะ แต่ไม่มีปลาตายไม่มีปลาเน่า พ่อเขาดูแลดี ปลาก็ค่อนข้างเชื่องด้วย เดี๋ยวผมจะลอง โยนอะไรลงไปดูสักอย่างหนึ่ง ต้องขอเด็ดดอกสักดอกหนึ่งลองดูครับ ว่ามันจะขึ้นมาตะครุบจริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า เห็นบอกก็บอกโยนอะไรลงไปก็ลงขึ้นมาหมด ลองดู ว่ามันจะมาหรือเปล่า เดี๋ยวสักครู่ครับมันคงจะมา เอาครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนิเวศของที่นี่ให้ฟังว่าทำไมที่นี่ปลูก ถึงต้นมันงาม หนึ่งก็คือน้ำที่ พ่อเขาใช้รถก็คือน้ำจากบ่อนี้บ่อที่ เลี้ยงปลา ระบบนิเวศไม่ได้ใช้น้ำบาดาล น้ำบาดาลเป็นน้ำที่ใสนะครับแต่แท้ธาตุอาหารเนี่ยจะสู้น้ำบ่อแบบนี้ไม่ได้ขอให้น้ำบ่อเป็นน้ำที่ไม่เน่านะครับเป็นน้ำที่ไม่เน่าเป็นน้ำดี เห็นสีขุ่นๆอย่างนี้ครับแต่ว่าเขาไม่ใช่น้ำเน่าครับเขาเป็นน้ำดี เวลาเราใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยฉีดยาใส่ปุ๋ยฉีดยาบริเวณนี้ พอพ่อเขาลดน้ำมานะครับ น้ำก็จะไหลที่มันล้นก็จะไหลกลับลงไปในคลอง เพราะฉะนั้นปุ๋ยบางส่วน ที่ต้นดูดซึมไม่ทัน ก็จะลงไปอยู่ที่นี่ ก็จะลงไปอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเวลา พ่อเขาใช้เครื่องเรือนะครับ เป็นเครื่องเรือสูบน้ำเนี่ยรถสาดขึ้นมาเนี่ยพ่อก็จะวิ่งรอบได้เลยครับ ครั้งละ2รอบ วันละ2รอบ ครั้งละ2รอบ วันละ2ครั้งผมพูดผิด อย่างเงี้ยครับ มันทำให้ปุ๋ยที่อยู่ในน้ำเนี่ย ก็ ซัดคืนขึ้นมา ก็เลยกลายเป็นว่าส่วนผสมของปุ๋ยต่างๆ นี่มันอยู่ที่นี่หมดเลย ผม ชื่นชมดอกทุกดอกเลยครับ สังเกตครับ ต้นของที่นี่ครับ ไม่มีโรคภัยใด ๆ เลย ผมแทบจะไม่เจอโรคเลย มีก็นิดหน่อยนิดหน่อยคือแทบจะไม่ใช่โรคด้วยซ้ำ หนอนชอนใบมี ปะปลายแบบว่าไม่ถึง 2% คือแทบจะไม่ใช่โรคที่ต้อง คอยเฝ้าระวังด้วยซ้ำเพี้ยไฟผมบอกเลยว่าไม่มีเลย โอ้แมลงเนี่ยปราศจากแมลงมากๆเลยครับ พ่อเขาใช้อีมาเดอร์เท่านั้นเองนะครับอีมาเดอร์ตัวปราบแมลงที่ผมให้เอาไว้เนี่ยพ่อเขาใช้แค่นั้นนะครับ พ่อเขาใช้แค่นั้นไม่ได้ใช้ยาอย่างอื่นนอกจากว่าช่วงไหนที่มันติดดอกเนี่ยอย่างเงี้ยครับติดดอกหนอนจะลงเนี่ยยังไม่ต้องลงผมบอกพ่อไม่ต้องรอฉีดไปเลยครับพีวาทอน เริ่มจะตัดดอกครั้งที่หนึ่งฉีดไปเลยครับหนึ่งครั้ง ป้องกันไว้ก่อนแล้วก็ดักมันไว้เลยฆ่าไข่ฆ่าเพี้ยอะไรให้มันหมดภายในยาเดียว ตัดไปสัก4-5รอบ ฉีดไปอีกรอบหนึ่งตลอดการตัดของพ่อเขาเนี่ยพ่อเขาจะฉีดยาหนอนนี่ไม่เกิน4ครั้ง ไม่เกิน4ครั้งครับเพราะฉะนั้นมันจะประหยัด ยามจะประหยัดเนื่องจากเราป้องกันไว้ตั้งแต่ทีแรก ฉีดอีเมเดอร์ไม่ให้แมลงมันมากวนเราเลย มันจะไม่มา ผมเจอดอกอยู่หลาย ๆ ดอกครับที่มันโอ้โหอันนี้มัน ไซส์อลังการงานสร้างมาก ดูครับดูดอกซ่อนที่อยู่ด้านล่าง ตัวนี้ครับ ทองส้ม ล็อกโควินเทอร์011นะครับ เป็นตัวฤดูหนาว หลายท่านปลูกบอกว่าฤดูหนาวต้นเตี้ยผมบอกมันแล้วแต่ว่าการดูแลของเราด้วยนะครับ สังเกตดูต้นไกลๆนั่นครับ ผมว่าตัวนั้นนะเท่าหน้าอกผมนะครับ ฝั่งทางนู้นนะฝั่งทางนู้นนะครับ ดูฝั่งทางนี้ผมยืนอยู่เนี่ยก็คือ นี่คือระดับเอวผมนะครับ อยู่ตรงนี้ระดับหัวเข็มขัดผมเลยนี่คือมือผม ระดับหัวเข็มขัดผมเลย ท่านผู้ใดครับ ชื่นชม ชื่นชอบวิธีการปลูกดาวเรืองด้วยขั้นตอนแบบนี้แล้วได้ดอกลักษณะแบบนี้ โอ้โห ผมบอกกันเลยว่าประทับใจมากนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องลงเพาะต้นกล้าดาวเรืองเกษตรล่ำซำเรามีจำหน่ายทั้งเมล็ดพันธุ์แล้วก็ต้นกล้าดาวเรือง เมล็ดพันธุ์ผมช่วงนี้ผมมีโปรโมชั่นนะครับ ปกตินะครับ1ซอง1,000เมล็ด800 บาท ช่วงนี้ผมจัดโปรอยู่ที่1ซอง1,000เมล็ด700 บาท แถมยังมีพิเศษกว่านั้นอีกนะครับ ถ้าเมื่อใดซื้อตั้งแต่3ซองขึ้นไป ผมคิดเพียงซองละ600 บาท 10 ซองก็เดี๋ยวผมมีโปรโมชั่นแถมอีก <laughs> เดี๋ยวถ้าใครปลูกมากๆก็โทรคุยกับผมได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ที่วิ่งอยู่ด้านล่าง add ไลน์โทรหาผมได้ส่วนเป็นต้นกล้านะครับ1ถาดจะมี288ต้นต้นละ1.50 บาทนะครับต้นละ1.50 บาท ผมส่งเป็นถาดเลย1ถาดผมก็ส่งนะครับส่งทั่วประเทศทั่วไทยไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนเราส่งได้หมดท่านผู้ใดที่สั่งเป็นจำนวนมากผมและทีมงานจะเดินทางไปส่งท่านถึงบ้านเลยเหมือนเช่นที่ผมเดินทางมาส่งต้นกล้าแม่สังเวียนที่คลอง 9 ปทุมธานีนี่เองครับเนี่ยสั่งผมแค่8ถาดเท่านั้นเองแต่ผมมีโอกาส มีเวลา ก็อยากมาชื่นชมบรรยากาศสวนแบบนี้ครับมันสดชื่นแล้วก็ได้เห็นความสวยงามของดอกดาวเรืองที่ เราส่งต้นกล้ามาให้แม่เขาปลูกประทับใจครับ เห็นแล้วชื่นใจประทับใจมากๆ ท่านใดที่ข้องใจเกี่ยวกับเรื่องการปลูกดาวเรืองวิธีการให้ปุ๋ยวิธีการเตรียมดินตัดดอกขายยังไง หาตลาดยังไง เป็นเกษตรกรมือใหม่หรือเป็นมือเก่าที่เจอปัญหาแก้ไม่หาย โทรศัพท์ถามผมหรือว่า add ไลน์หาผมได้ ต้องการสั่งต้นกล้าหรือเปล่าต้องการสั่งฮอร์โมนไหม หรือต้องการสั่งเมล็ดพันธุ์หรือจะปรึกษาเรื่องใดๆก็ได้นะครับผมยินดีรับฟังทุกปัญหาเลยไม่ว่าท่านจะเคยปลูกของเกษตรล่ำซำหรือเปล่าก็ได้บางครั้งการคุยกันครั้งแรกนี่ก็อาจจะเป็นการเปิดใจนะครับเพื่อให้ท่าน เข้าใจในเรื่องของการปลูกดาวเรืองมากขึ้นแล้วเข้าใจระบบการทำงานของโรงเพาะต้นกล้าเกษตรล่ำซำของเรานะครับหลายๆคนพอได้คุยกับผมปุ๊บเอารู้สึกว่าโอเค ประทับใจแล้วก็ได้สั่ง ต้นกล้าดาวเรืองแล้วก็เมล็ดพันธุ์ดาวเรืองของเกษตรล่ำซำเราเอาไปปลูก จำหน่ายแล้วก็ได้ผลการตอบรับที่ค่อนข้างดี วันนี้ครับ ผมอยากจะไปหลายๆร่องจังเลยแต่ว่าวันนี้ที่ผมบอกว่าผมมาคนเดียวเพราะฉะนั้น ผมจะพายเรือกลับก็กลับคนเดียวด้วยมีแม่เขา นั่งรออยู่ฝั่งนู้นผมเกรงใจแม่เขานะครับ เพราะว่ามันก็ข้ามมาง่ายๆครับไม่ได้ข้ามมายากอะไร แต่ถ้าผมจะพายเรือด้วยแล้วก็ถ่ายทำวิดีโอไปด้วยนี่คงจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเรา ไม่ได้ชำนาญเรื่องการพายเรือขนาดนั้น เอาละครับ จากคลิปนี้ครับหวังว่าทุกคนนะครับที่กำลังจะปลูกครับแล้วมีร่องสวนแบบนี้ครับผมเคยติดต่อน้องคนหนึ่งเคยโทรมาหาผมนะครับเขาจะสั่งต้นกล้าผมไปเขาจะอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ เขาบอกเขาเป็นร่องสวนเก่า เขายังไม่มั่นใจ ว่าจะสามารถปลูกได้หรือเปล่าผมบอกเดี๋ยวผมจะส่งคลิปนี้หลังจากที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะส่งคลิปนี้ไปให้น้องเขาดูว่าเนี่ย เขาทำเป็นร่องสวนเขาทำแล้วก็ได้ผลผลิตค่อนข้างดีเนื่องจากที่ผมบอกครับ บริเวณรอบข้างไม่มีใครปลูกอะไรเลยเราปลูกของเราคนเดียวร่องน้ำนี่เราใช้ของเราคนเดียวเพราะฉะนั้นเราถึงรู้ว่าน้ำที่เราใช้เนี่ย มันผสมอะไรลงไปบ้างเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเราไม่ได้มี ยาอะไรที่มันทำให้ต้นไม้เป็นโรคได้เพราะฉะนั้นได้เปรียบ โอ้ท่านดูดอกนี้ครับ ผมไม่รู้จะชื่นชมดอกไหนก่อนดีเพราะว่ามันสวยไปหมดครับ สวยไปหมดเลยใครนะฮะต้องการดอกดาวเรืองนะครับสวนป้าสังเวียนนี่จัดจำหน่ายอยู่นะครับ ยังไงก็ถ้าเกิด แต่ว่า ช่วงตรุษจีนนี่คงไม่ต้องติดต่อแม่เขาหรอกเพราะว่าตอนนี้ คิวมันยาวครับออเดอร์มันเต็มแม่ก็บอกไม่พอขายครับ ไม่พอขายเลยครับคุณวัดเขาว่าอย่างเงี้ย แล้วราคาของคุณแม่เขาย่อมเยาด้วย แต่ดอกมันสวยมากครับประทับใจ ประทับใจทุกครั้งที่ได้มาเยี่ยมสวนคลองเก้าแห่งนี้เลยนะครับ เอาละครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณแม่สังเวียนเขาด้วยนะ แล้วผม จะคอยมาอัปเดตข้อมูลบ่อยๆอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมครับ มองไกลๆดูครับคุณพ่อเขากำลังเตรียมที่เตรียมทางไว้จะปลูกแล้วพรุ่งนี้วันนี้ผมมาส่งต้นต้นเขาสมบูรณ์เต็มที่ครับจะปลูกได้ในวันพรุ่งนี้แล้วยังไง เดี๋ยวผมขอซูมภาพไปให้ดูใกล้ๆนี่ครับคุณพ่อกำลังเตรียมที่อยู่ โอเคครับเห็นความประทับใจของที่นี่แล้วขอบคุณมากครับ
เขาจะมาเอาแต่ดอกไอ้นี่ดอกไอ้นั่น
เขาเลือกขนาดไซส์
เขาลบกัน
คือไอคนที่มาก่อนอยากได้เบอร์นั้นเบอร์นี้จะเลือกก่อน
เขาบอก เขาจะมาเอาใหญ่อย่างเดียวไม่ได้ต้องเอาอย่างนี้
อ๋อ
ต้องเอาอย่างนี้ควบไปด้วย
ไปด้วยอะไร แล้วเมื่อวานมาอีกมาเมื่อวานมาอีก
สวยไหม สวยสวย
ดาวเรืองอะเหรอเนี่ยพ่อทำไม่ดีรู้ป่ะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะทำสวยเกินไง
ตอน
พอทำสวยเกินทำให้ลูกค้าเขาทะเลาะเขาแย่งกันเห็นป่ะล่ะ
นี่เขาเริ่มอีกแล้วเขาบอกว่าเก็บแต่ดอกใหญ่ไว้เขาดอกเล็กอีกคนมาที่หลังอ่ะ
เออ เห็นไหม
ก็มันไม่มีดอกเล็กไง
อ่ะ
ดอกอีกคนมาที่หลังเขาบอกว่าเอาดอกเล็กไปหมดแล้ว
สวน ปลูกดาวเรืองล่ำซำไม่มีดอกเล็กมีแต่จัมโบ้อย่างเดียว เห็นไหมก็ผิดอีก
คนที่เขามาซื้อเขาบอกว่ามองทรงแล้วล่ะเล็กจะไม่มีว่างั้นเขาว่าเขาเล่นเขานับเป็นเปอร์เซ็นต์เลยเขาว่าเล็กมีเปอร์เซ็นต์นอกนั้นจะเป็นใหญ่หมด
อืม อืม เราก็เอาใจไม่ถูก
เอาใจไม่ถูก
พอเราได้ดอกใหญ่มากก็จะเอาดอกเล็กซะแล้วทีนี้
คน
เขาบอกเขาหาเล็กไม่ได้
หาเล็กไม่ได้
อืม
เนี่ยเรื่องของเรื่อง
แล้วไอ้แม่ค้าคนที่มาถึงที่หลังน่ะเขา
โอ้โห
อืม
บอกว่าเอาดอกเล็กให้คนก่อนไปหมดแล้วละมั้งถึงได้เหลือแต่ดอกใหญ่เขาบอกมันไม่มี
ทั้งที่เราไม่ได้ให้อ่ะนะ
ก็บอกไปดูที่ต้นหน่อยสิครับมันมีดอกเล็กหรือ
ดอกเล็ก
ก็นั่นสิมันที่กองเนี่ย
เปล่าถ้ามีดอกเล็กใหม่ก็ตัดมาซะ
เอาบอกให้ดูเลยในกองเนี่ยดูที่เนี่ยใส่สิ่งใหญ่ๆมา
แล้วเขาไม่เชื่อไงเขาบอกว่าคงใช้คนนั้นมันเอาไปแล้วมั้ง
นั่นแหละนั่นแหละในทำนองนั้นแหละ
เขาบอกว่าเอาไปแล้วเขาบอกเอาดอกแต่ราคาเงินไม่ให้เขาเหมือนว่าเขาต้องซื้อเปลืองเงินเยอะไง
เออ เขาต้องซื้อเปลืองเงินเยอะเขาจะต้องการเอาไซส์นี้มั่ง
ทั้งที่เราก็ขายราคาย่อมเยาแล้ว
ทั้งที่มันก็ไม่มี
เราบอกมันไปซื้อตลาดอื่นเลยไป
นั่นไงบางทีผมโมโหนะบอกคุณอยากได้มึงไปตลาดเลยป่ะ
อืม อืม
บางทีโมโหขึ้นมาแล้วไม่ไหวจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้บงไปตลาดมันมีตัวเลือกป่ะ
ก็ พ่อผิดอ่ะพ่อไปปลูกสวยเกิน ถ้าปลูกขี้เหร่สักหน่อยนะเขาก็ไม่แย่งกันแล้ว
เขาไม่แย่งกันนะ
เออ
อาจารย์เอาที่อื่นมา
เออ พอปลูกสวยจัดนี้แย่งกันดิทีนี้ แล้วก็ไม่พอให้เขาอีก
ไม่พอ
มันดกนะ คนเขาบอกว่าตะไคร่เรื่องตะไคร่เขาสนใจมากแล้วก็บอกเขามาดูดิมันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่นะ
อืม
ไม่พอ
เออ
ปวดหัว
ใช้ตะไคร่ดึงไม่ถูก
พอไม่พอก็ทะเลาะกันเนี่ยแหละคนสวนแล้วนี่จะตรุษจีนแล้วจะไปเอาตรงไหนล่ะทีเนี้ย
ไม่พอ
โอ้ยก็ไม่น่าอยู่
<laughs>
ทั้งรักขายทั้งอะไร
โอ้โหหาว่าเราลักขายอีกบอกโอ้ยมันก็แบ่งกันไปเพราะขาประจำคุณจะเอาเจ้าเดียวไม่ได้มันมีขาประจำอยู่ขาประจำก็แบ่งกันไป
ผมให้ทั้งวัดทั้งวาหมดให้วัดวัดทำบุญหมดเอาไปทีบางทีเป็นพันๆดอกนะให้ครับ
พอเราจะเอาไปทำบุญหน่อยก็มาโกรธเราอีกโอ้โห
บอกไม่ได้ไม่ได้อันนี้ต้องทำบุญ
บอกไม่ได้ที่ต้องทำบุญก็ทำบุญมั่ง
บางเนี่ยแม่ค้า
<laughs> อันนี้คือต้นเนี่ยดอกเนี่ยเพิ่งเล็มมาหน่อยนี่คือไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ
ขาย
เอาไปส่งหมดแล้วเหลือแค่นี้
เอาไป
เหลือแค่นี้
ไม่พอให้เขาเนี่ย
ไม่พอให้เลยไม่ตัดบอกไม่ตัดเราคนนี้พอรดน้ำแล้วเมื่อเช้าเปียก
อีก 2 วันมาเจอกันครับส่วนนี้
ไม่พอ